ตรวจสอบสอบถามแล้วก็ไม่มีผู้ใดมามาขอรับ ตกลงแล้วเนี่ยในกล่องดังกล่าวเนี่ยมีอะไรบ้าง
นี่คือกล่องบรรจุส้มสายน้ำผึ้งที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบหลังสืบทราบว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ภายในกล่อง
ขณะนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของสภ.คลองหลวงครับก็กำลังที่จะทำการตรวจสอบกล่องต้องสงสัยนะครับที่คาดว่าน่าจะมียาเสพติดอยู่ภายในกล่องสี่กล่องตรงนี้นะครับ
กล่องต้องสงสัยทั้งสี่ใบเจ้าหน้าที่ยึดได้บริเวณศูนย์บริการรับส่งสินค้าย่านตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีหลังจากรถบรรทุกสิบล้อที่มีต้นทางวิ่งมาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นำกล่องทั้งหมดมาส่งเจ้าหน้าที่จึงประสานไปที่ศูนย์รับส่งสินค้าแห่งนี้เพื่อติดตามตัวเจ้าของกล่องแต่ไม่มีใครมาแสดงตัวเจ้าหน้าที่จึงเปิดกล่องว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดหรือไม่
ผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเปิดกล่องขึ้นมานะครับทั้งสี่ใบผลปรากฏว่าก็เจอยาเสพติดนะครับก็เป็นประเภทยาบ้านะครับซึ่งก็อยู่ในกล่องนี้บรรจุอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบยาบ้ากว่า ห้าหมื่น เม็ดราคาประเมิน สิบห้า ล้านบาทบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีน้ำเงินขนาดเล็กกว่า สองร้อยห้าสิบ ถุงแบ่งเป็นถุงละ สองร้อย เม็ดโดยมีการโรยแป้งเพื่ออำพรางกลิ่นของยาบ้า ส่วนรายชื่อที่แสดงผู้รับและผู้ส่งพร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดอยู่บนกล่องส้มเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรคลองหลวงทำการตรวจสอบไปแล้วแต่ไม่สามารถติดต่อได้คาดว่าน่าจะเป็นการแอบอ้างชื่อและเบอร์โทรศัพท์เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานไปยังตำรวจชุดสืบสวนภาคห้าเพื่อทำการขยายผลจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับการส่งยาเสพติดในครั้งนี้ต่อไป ธีรเดช กามเหลือประเด็นเด็ดเจ็ดสีรายงาน